วันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง
วันนี้ก็ไปหาไม่ว่า
อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป
ก็ยังไม่
ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล
คนสุดท้ายคืออย่างนี้แต่เราเดินไปจุดหน้า
น้องเปิ้ลน้องเปิ้ลน้องเปิ้ล
เราเดินไปไกลเลยใครจะไป ไปแล้วไปแล้วครับ ครับ เอาโอเคครับโอเคครับเราเหลือข้างหน้าอีก นะครับ เดี๋ยวไปให้ข้างหน้าอีก
หากวันใดอ่อนแอ
โอเคครับปิดท้ายเลยปิดท้ายเลย
หวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง
น้ำเชี่ยวๆนู่นมากไม่ดูไปถ่ายนู่น
น้ำปรุงรสเหรอ
ถ่ายแล้วกู
เกี่ยวกันหมดเข้ามาเลย ได้รับแล้วนะ
นี่น้อยไปช่วยเขาอ่ะ ไม่เนี่ย
ครับโอเคโอเคช่างยินปิดท้ายขบวนนะครับ ครับข้าวกล่องที่เหลือเราจะไปแจกใต้สะพานครับ ตรงนั้นมีคนอพยพไปนะครับเปลี่ยนออกไปทางนี้เลยนะครับ อย่าเวียนนะครับได้นะครับ พี่ช่วยได้ด้วยพี่นะ อันนี้ประธานชุมชนก็อยู่ที่แล้ว อย่าเวียนนะครับผู้ไปวัดเขาคนนะครับ ช่วยไม่ได้ที่หมาครับช่วยครับ ครับหมดแล้วหมดแล้วรอบหลังนี่เวียนเทียนแล้วครับท่าน เอาเสร็จแล้วเก็บเลยครับเสร็จแล้วเก็บเลย เก็บเลยครับหมดแล้วครับรอบหลังเวียนมาแล้วครับเก็บเลย
เขาถ่ายวิวว่างไม่ใช่ถ่ายแต่คนนั่ง
ไปมาหลายที่แล้ว
ดึกดื่นค่ำคืนเช้าเย็น ไม่มีกฎเกณฑ์ของวันเวลา อยู่ตรงไหนตาแจ้งเหตุมาเราคนอาสาจะรีบไปทันที ไกลไกลไม่ว่าร้ายหรือดีรวดเร็วถึงที่แก้ไขเหตุการณ์แต่ละคนฝึกฝนจำนานผู้ชีพคืองานก็จงมั่นใจ สแตนบายไว้ทุกเวลาทำงานงาสาในหน่วยกู้ภัย ล้อมแรงทุ่มกายเทใจ เพื่อคอยรับใช้พี่น้องมวลชน ภาระครอบครัวยังมีแต่ในหน้าที่นั้นก็ยิ่งใหญ่ ชีวิตคนคนหน่วยกู้ภัยเป็นแต่ผู้ให้ไม่เคยร้องขอ เรื่องส่วนตัวพักเอาไว้ก่อนช่วยผู้เดือดร้อนนั่นคือหัวใจ สังคมต้องการเรียกใช้ อาสากู้ภัยขวัญใจมวลชน ชีวิตของคนกู้ภัยทำงานด้วยใจเงื่อนไขไม่มี เสียสละถือเป็นหน้าที่ใครชั่วใครดีช่วยฟรีทุกคน อยู่ในใจของปวงประชาเหน็ดเหนื่อยหนล้าไม่บ่นไม่หนี ขอน้อมการวะศาสตร์ดูดีให้เกียรติศักดิ์ศรีคราวครานานไกล วันนี้บ้านเมืองวุ่นวายเราคนกู้ภัยตั้งใจยุดมัน ชีพนี้พร้อมปลีเพื่องานอย่ามีพวกพานมาทำยำยี ขอให้ปลอดภัยทุกคนความดีจงดล ให้พ้นหมู่มา มุ่งมั่นเพื่ออุดมการณ์ตามปณิธานที่ตั้งเอาไว้ ขอบันทึกไว้ในกลางใจ คนหน่วยกู้ภัยคนดีของสังคม ชีวิตของคนกู้ภัยทำงานด้วยใจเงื่อนไขไม่มี เสียสละถือเป็นหน้าที่